ต้มส้มปลาสร้อยนาครับผมพี่น้อง เบิ่ง อุ้ย แซ่บๆ เลยพี่น้องครับผม บางตัวก็มีไข่ บางตัวก็บ่มีครับพี่น้องครับ นี่ไข่ สวัสดีครับพี่น้องครับผม มาพบมาพ้อกันอีกเช่นเก่าเช่นเคยนะครับผม มื้อนี้มีแนวมาต้อนพี่น้องอีกแล้วนะครับ เบิ่งพี่น้องครับผม นี่ ต้มส้มปลาสร้อยนาครับผมพี่น้อง เบิ่ง อุ้ย แซ่บๆ เลยพี่น้องครับผม นี่หลายตัวครับนะครับผม แล้วก็สิมีผักแกล้มเช่นเก่าเช่นเคยนะครับผม ต้มแบบบ้านๆ เฮานะครับผม นี่ มีใส่ผักกะแยงเข้าไปพร้อมนะครับผม ได้ข้าวเหนียวมาฝากมาต้อนเช่นเดิมนะครับ พี่น้องมักของแซ่บของนัวนะครับ เอฟซีทุกท่านมากินข้าวแซ่บๆ เหมือนกันพี่น้องครับผม มา บ่ายเลยพี่น้อง ต้มส้มปลาสร้อยนะครับผม มีไข่พร้อม บางตัวก็มีไข่ บางตัวก็บ่มีครับพี่น้องครับ ว่า เยี่ยมเลย มาเด้อพี่น้อง กินข้าวกันครับ แซ่บๆ เลยมื้อนี้ ของดี ระวังก้างเนี่ยมาครับพี่น้องครับ ก้างของข้างหลาย ต้องยำดีๆ อู้ ดุด ดุดดีเลย มาพี่น้อง ปลาสร้อย นี่ไข่ ไข่นะครับ บ่ายเลย บ่ายเลย นี่เอาก้างออกจักหน่อยก่อน มา เนี่ยคือปลาขาวแหละพี่น้อง คล้ายๆ กันเลยครับ เบิ่งเกลือ ลุยมือเลย นี่ ลุยเลยพี่น้อง ยำดีๆ เด้อพี่น้องเอ้ย ก้างเพิ่นหลาย ข้าวเหนียวจ้ำเลย ผักอย่างเงี้ย เอา ขังลูกไปตัวนี้มา ฟ้าวไปแล้วครับ มื้อนี้ก็ได้ เอ้า ตัวกำลังกินพอดีเลยพี่น้อง กินแซ่บๆ เบิ่งไข่ เบิ่งไข่มัน เห็นปะ นะครับ หักหัวก่อน นี่ ดูเลย กินไข่แถมก้าง ดูดเลย ได้ก้างพร้อมพี่น้อง ต้องเอาก้างออกจักหน่อย ก้างเพิ่นหลายคัก กินยากจักหน่อยครับ แต่ว่าก็แซ่บ ผู้ที่บ่ชำนาญก็ต้องระมัดระวังดีๆ ครับ ไปครับ ก้างก็บ่ใหญ่ดอก แต่พอกวนใจซื่อๆ พี่น้อง พอตอด พอตอดหน้าตอดหลังซื่อๆ ผักกะแยงหอมหอม หอมผักกะแยงพู้นแหละ ยามฟ้าแดง ร้องหลายบ่ได้ <laughs> มันถืกลิขสิทธิ์เพิ่นจะด่าเอา เพลงเพิ่นม่วนๆ พี่น้อง เปื่อยดีดี หน้าหนาวปีนี้เที่ยวไสน้อพี่น้อง มีแผนกันหรือติครับ มีหม่องเที่ยวกันหรือติทางนั้น เคาท์ดาวน์ ไปเคาท์หนาวๆ หม่องใดเฮาปีนี้ คอมเมนต์มาพูดมาคุยกันได้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสิไปไสเนี่ย สิลงอีสานหรือสิขึ้นอีสานหรือสิขึ้นเหนือ หรือสิลงใต้ หรือสิเล่นอยู่ภาคกลางเฮา อยู่ไสกะม่วนเบิดพี่น้อง ขออย่าขาดสิ่งหนึ่งเท่านั้นล่ะ <laughs> สิ่งใดเนาะ สิ่งนั้นก็คือ แนวกิน <laughs> แซ่บมาก <coughs> อิ่มนะครับผม อุ้ย ต้มส้มปลา ต้มส้มปลาสร้อยนานะครับผม โตกำลังพอดีพอดีพี่น้อง กินกำลังดีเลย แต่ว่า ก้างก็จะมีหลายแน่น้อยนะครับ ผู้บ่เชี่ยวชาญก็ต้องระมัดระวังในการกินแน่น้อยนะครับผม ผู้เชี่ยวชาญก็เพิ่นเก่งอยู่แล้วนะครับผม แซ่บนะครับ บ่ายกับข้าวเหนียวมื้อนี้นะครับผม น้ำก็ส้มนี่ดีๆ นะครับผม หอมผักกะแยงพร้อมนะครับผม อ่ะ วันนี้ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนครับ จังใดก็ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้โอ๊ตน้อยนะครับ ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆ พี่น้องเด้อ ฮักแพงกันครับผม เฮ็ดผิดเฮ็ดพลาดจังใดก็ขออภัยพี่น้องนะครับ คำเว้าคำจาบ่สุภาพนะครับผม คอมเมนต์มาพูดมาคุยมาเว้ามาจากันได้ พอได้บ่เหงากันนะครับผม มื้อนี้ขอตัวลาพี่น้องก่อนครับ สวัสดีครับ